ຄັນຖ້າວ່າຂັບບໍ່ດີ ຈັງຫວະບໍ່ດີນີ້ກໍຢາກວ່າເນາະທຸກຄົນ ຄືມັນໜັກເດ້ ນີ້ນະ ຄືແບບສຸດຍອດເລີຍເນາະ ການຈັດອົງປະກອບ ການຈັດໂຄງຫຍັງຕ່າงๆ ก็พากันออกแบบเข้ามาใส่เทียน กูบ่แน่ใจว่าการที่นำเอาเทียนจำนวนหลวงหลายขนาดนี้มาเฮ็ดนี่เพิ่นเอามาจากไสเนาะ ชาวอุบลก็ลองให้คำตอบผมด้วยนะครับผมนะ คือผมบ่รู้นะครับผมว่า เฮาเอาเทียนมาแบบหลายขนาดนี้เนี่ย เอามาแต่ทางใดแบบใดนะครับผม คือแบบมันแบบหลายแฮงนะครับผม โอเค ก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผม เนี่ยมีรูปเป็นแบบปลา สัตว์ในตำนานแบบเป็นสัตว์ในวรรณคดีเนี่ย คือแบบเฮาจะเห็นเลยอยู่ในงานนี้แบบครบ สัตว์บางสัตว์ที่เฮาบ่เคยเห็น สบายดี สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวง โอเค ในสำหรับครั้งนี้นะ กูดเองก็จะได้นำเอาบรรยากาศเนาะ เกี่ยวกับการแห่เทียนพรรษานั่นเองเนาะ ที่ว่าจัดขึ้นอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี พ.ศ. 2568 บอกเลยว่าการแห่เทียนพรรษาเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์เนาะของทางจังหวัดอุบลเลยก็ว่าแม่น บอกเลยว่าน่าจะมีเพียงแต่ที่เดียวในโลกเท่านั้นเนาะ ที่ได้มีการจัดบุญงานประเพณีแบบนี้ แล้วก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ทางประเพณี แล้วก็วัฒนธรรมอันดีงามของบรรดาพ่อแม่ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะทุกคน ภาพต่อไปนี้ก็คือจะเป็นภาพพิธีเนาะ ในการอัญเชิญเนาะ หรือว่าเป็นการอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน แล้วก็จะมีผ้าอาบน้ำฝนพระราชทานเป็นเทียนชัยมิ่งมงคล แล้วก็เป็นงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานี ที่ประจำพิธีหน้าวัดศรีอุบลรัตนาราม อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในหว่างบ่ດົນที่ผ่านมา โดยเฉพาะก็แม่นได้จัดขึ้นในวันที่ 10 กรกฎ หรือว่าที่ไทยเรียกว่าจะเป็นวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 นะครับผมนะฮะ โอเค ในตอนนี้บอกเลยว่ากูดเองก็เป็นหนึ่งในบุคคลที่มักเรื่องวัฒนธรรมอยู่แล้วแหละ คือทุกคนได้เห็นเนาะ บ่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวที่ประเทศไทย กูดเองก็มักจะไปวัดไปวาเพื่อไปเบิ่งศิลปะวัฒนธรรม แล้วก็คลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่กูจะได้มาสอดส่องเบิ่งเกี่ยวกับศิลปะที่ได้มีการถ่ายทอดเป็นลวดลายลงที่เทียนนะทุกๆคน ซึ่งว่าจะมีลวดลายแบบใดแด่ จะมีรูปร่างลักษณะแบบใดแด่ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะไปเบิ่งพร้อมๆกันนั่นเองนะ เอาล่ะ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งภาพบรรยากาศพร้อมๆกันเลย สำหรับไผที่อยู่จังหวัดอุบลราชธานี ชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้รับชมคลิปปัจจุบันนี้ ก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อครับผมนะฮะ สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ ขอเสียงชาวอุบลเนี่ยนะครับผม เฮามาเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม ไปเลย โอ้ย บรรยากาศนี่ครึกครื้นเนาะทุกคน เนี่ย ว้าว สุดยอดเลย คือแบบมันบ่ได้น้อยๆนะทุกคน คือแบบมันยิ่งใหญ่ ใหญ่หลายเนาะ สำหรับเทียนพรรษาที่มีการขอดแกะสลักเป็นรูป เนี่ยทุกคน บรรยากาศนี่บอกเลยว่าครึกครื้นกันเลยละ ไผที่ว่าได้ไปในงานมื้อนั้นก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะ นี่นะทุกคน
สำหรับเทียนที่เห็นขณะนี้ คือขบวนเทียนจากวัดพระธาตุหนองบัว
อ๋อ ขบวนเทียนวัดพระธาตุหนองบัว
ซึ่งเป็นต้นเทียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็น
อ๋อ เป็นต้นเทียนที่ว่าได้รับรางวัลชนะเลิศนะทุกคน
สยามบรมราชกุมารี
เป็นแชมป์เก่าในปี 2567 ปีที่แล้วนั่นเองเนาะ
แกะสลัก
ว้าว สุดยอดเนี่ย กุดคือกุดมักแบบจะเห็นเป็นแบบลวดลายนะทุกคน
ก็ร่วมขบวนนะคะก็นำขบวนเทียนที่รับ
อ๋อ อันนี้เป
มาร่วมภายในงาน็
นแชมป์เก่านะทุกคน เป็นแชมป์เก่าที่ว่าได้แชมป์แต่ปีที่ผ่านมา แล้วเพิ่นจะได้มีการ
แห่งนี้นะคะ
เพียงแต่มาโชว์เนาะสำหรับปีนี้
รับ
แต่ว่าจะบ่ได้มีการประกวด แต่ว่าได้แชมป์แล้ว แต่จะพักไปปีหนึ่ง แต่ว่าปีนี้สามารถเอามาโชว์ให้เห็นว่าอันนี้เป็น
6
ฝีมือหรือว่าลวดลายแชมป์เก่าปีที่ผ่านมา
แกะ ลายกลีบบัวนั่นเองค่ะ นี่คือฐานชั้นแรกนะคะ ส่วนฐานรอง
นี่นะทุกคน โอ้ งามหลายเนี่ยมีรูป
ขนาด ลวดลายอยู่ที่2 เมตร
คือเราจะได้เห็นเนาะในต้นเทียนก็คือว่าจะเป็นแบบ
สลักเป็นภาพประวัติ
หนึ่ง แม่นบรรดาพุทธประวัติเนาะเกี่ยวกับ
ชาติที่4
พระพุทธเจ้าซะส่วนใหญ่นะคือจะเห็นเป็นแต่ละตอนแต่ละเรื่องเนาะแล้วก็เราก็จะได้เห็นบรรดาสัตว์ในวรรณคดีจังซี่นะเนาะ
รถมาทาง
นี่ก็จะเป็นวัดพระธาตุหนองบัว ต้นเทียนชนะเลิศครับ
ของต้นเทียน
ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ปี 2567 นี่นะ
ประเภทแกะสลัก ขนาดใหญ่ กว้างนะครับ2เมตร50เซนติเมตร
โอ้ความกว้าง2เมตร50เซนติเมตรเนาะ
ประมาณ20
ยาว20เมตร 20 เมตรนะครับผม
เทียบกันเป็น
ยาว 20 เมตร คือ
ค่ะ
<laughs> ยาวมากนะครับ
เรียกต้นเทียนขนาดใหญ่แบบนี้ว่าพญา
ถ้าว่ามีขนาดใหญ่เนาะชาวบ้านจะเอิ้นว่าเป็น
ว่าเทียน
พญาเทียนทุกคนพญาเทียนนั้นหมายความว่าเป็น
เลิศ
บ่งบอกให้เห็นถึงว่ามันเป็นขนาด
ซึ่ง
ขบวนเทียนพรรษาที่ใหญ่เอิ้นเป็นพญาเทียนไปเลยเนาะ
ก็จะเข้าร่วมการขบวนทรงเทียน
นี่นะอันนี้ก็เป็นของแชมป์เก่าปีกายนะทุกคนคือเพิ่นสามารถรักษาไว้ได้จนมาฮอดปีนี้นะทุกคนเป็นปีแต่ว่าเราก็จะเห็นบางอันก็บางส่วนก็อาจจะ
ผ่านมา
ผิดรูปไปได้นิดนึงเนาะเพราะว่าเชื่อว่าแหละเนาะมันก็ตากแดดตาก
อย่างสวย
อากาศต่างๆก็เฮ็ดให้เทียน
เชิญชวน
มันอาจจะยุบได้เนาะในบางส่วน แต่ว่าก็ยังคงรักษาความงดงามทางด้านลวดลายศิลปะแล้วก็รูปทรงไว้
นอกจาก
ให้เราได้เห็นอยู่เนาะนี่คือวัดพระธาตุหนองบัวเนาะ
มาส่งเทียนเข้าร่วมปีนี้
นี่นะ นี่นะต่อมาเนี่ยทุกคนคือความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือขบวนการฟ้อนเนาะของบรรดานางรำเนาะของแต่ละขบวนนี่คือเป็นงดงามหลาย นี่นะเบิ่งไกลๆมาแล้วเนาะก็คือจะเป็นพญาครุฑนะทุกคนเป็นพญาครุฑที่มาพร้อมกับจะมีทางพญานาคนะรูปลักษณะพญานาคนี่นะทุกคนเนี่ยนางรำการฟ้อนแต่ละขบวนก็ถือว่ามีความงดงามอ่อนช้อยหลาย
ร่วมกันนะคะจาก
อันนี้อำเภออิหยังเนาะอำเภอเด่นเดชบ่
ค่ะ
ช่วงของต้นเทียนนะครับ ที่เห็นอยู่ช่วงของกลางขบวนนะครับ เป็นแกะสลักพญานาคนะครับ ห้าเศียรลำตัว
คือมื้อนี้กูก็จะพาทุกคนมาเบิ่งเนาะเป็นไฮไลท์เนาะความงดงามสำหรับท่านใดที่ว่าได้ผ่านงานนี้ไปก็ เบิ่งวิดีโอในคลิปที่ช่องของกูไปได้พร้อมๆกันเนาะว่าเป็นประมาณใดนี่นะทุกคน
การเล่าเรื่อง
ลวดลายเนี่ย
แกะสลักเป็นรูปเจ้าชายสิทธัตถะ
อ๋ออันนี้จะเป็นการแกะสลัก
ขวานะครับ
รูปเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองนะ
จับพระปลายพระเกศา
เนี่ยคือ เราจะเห็นเนาะขบวนนี้ยาวเลย
มีการทำด้วยพระแสง
พญาเทียนนะครับผมที่ชาวจังหวัดอุบลราชธานีว่าถ้าหากว่าใหญ่ไปก็จะเรียกว่าเป็นพญาเทียน
แกะสลัก นะครับลวดลายบนต้นเทียนนะครับเป็นการ
อืม
ลวดลายบน
นี่นะทุกคน
กลางต้น
เนี่ยคือเขาจะเห็นนะทางด้าน
นะครับ
กลางๆจะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ
แกะสลักด้วย
ที่เขาบอกข้อมูลมา
ห้าเศียร
แล้วก็จะเป็นการเล่าเรื่องนะครับนี่นะ
มีเทวดาสององค์อยู่
นี่ครับ
ด้านหน้าครับ
ด้าน ตรงกลางก็จะ เป็นต้นเทียนแกะสลักคือกุ้นมักอย่างหนึ่งก็คือแบบความละเอียดละเอียดละเอียวนะในการคอด ในการแกะสลักนะยอมรับเลยว่าสร้างในการคอดแกะเนี่ยคือแบบเก่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็การใส่จินตนาการในการที่จะสร้างขึ้นมาโอ้นี่อลังการเลยทุกคนสร้าง จักหัว1 2 3สร้างสามหัว
ถัดมานะครับเป็นวัดชัยมงคล
วัดชัยมงคลนะครับผม
ขนาดใหญ่เช่นเดียว
เป็นวัดชัยมงคล
ออกแบบนะครับใน
นี่นะ
เรื่องราวเกี่ยวกับจุติพระศรีอริย
อืม
นะครับความกว้าง
ความกว้าง
สูงขนาดนี้นะครับ
วัดชัยมงคล
280
ความกว้าง2.80 เมตร
16 เมตร 50 เซนติเมตร
ความยาว16เมตร
4 เมตร
16เมตรกว่าความกว้าง
มีการแบ่งส่วนประกอบของต้นเทียนทั้งหมด 6 ส่วนด้วยกันครับส่วนหน้าส่วนกลาง
โอ้ยาว16เมตรนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดานี่นะทุกคนเนี่ยเฮาเบิ่งยิ่งเฮาได้เบิ่งมุมกว้างนี่คือเขาจะยิ่งเห็นถึงอลังการเลยนะพญาเทียนนะครับผมพญาเทียนนี่นะ
อินทร์ทรงช้าง
พระอินทร์ทรงช้าง
ไอยรา
ไอยราพ
หรือว่าช้างเอราวัณ
หรือว่าช้างเอราวัณ
หรือว่าท้าวสักกะ
ท้าวสักกะนะครับผมพญาช้างหรือว่าช้างเอราวัณนะครับช้างเราจะเห็นมี3เศียรนะครับผม
แต่ต่อไปนะครับที่สองเป็น
นี่นะโอ้ยโอกาสหนึ่งนะกูคิดว่า
นะครับ
จะต้องหาโอกาสไปชมให้เห็นกับหูกับตาสถานที่ จักครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่จังหวัดอุบลราชธานี
สวรรค์ชั้นดุสิต ส่วนที่ 4 เป็นลำต้นเทียนพรรษา
นี่มาอีกแล้วทุกคน โอ้เบิ่งไกลๆนี่ก็เป็นช้างสีเดียวกันเด้นี่นะ
นะครับก็เป็น
นี่นะ
และสุดท้ายเป็นการ
ช้างโอ้ลายเสียน
สู้ป่าปฐมเทศนา
ว้าว
ป่าปฐม
นี่แหละกูจึงกล่าวว่าได้ว่ามีเพียงหนึ่งเดียวที่เดียวในโลกเนาะในการจัดแบบนี้แล้วก็บ่มี บ่อนใดเฮ็ดคือแบบนี้เลยนะทุกคนหนึ่งเดียวในโลกที่งดงามแบบนี้
ครับของขบวนเทียน
เนี่ยต่อมา
เช่นเดียวกันครับนี่คือไฮไลท์
ไฮไลท์เลยนะ
ต้นเทียน
ต้นเทียนจากวัดผาสุการามอำเภอวารินชำราบ
ครับลำต้นนะคร เห็นว่ามีความใหญ่สวย
ลำต้นมีความใหญ่
ส่วนเบื้องหน้าจะเห็นได้ว่ามีความ
ทางด้านหน้าก็จะมีความสวยงามของ
เทวราชหรือพระอินทร์
สาวทักเกวราช
ช้างเอราวัณ
ช้างเอราวัณ
33
33 เสียนทุกคนช้างเอราวัณ33 เสียนบ่ธรรมดา
ของ
ต้องนับถือคนที่คดแคะสลักออกมาได้ขนาดนี้เนาะ33 เสียน จัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยมาได้อย่างใดเนาะ แล้วก็ต้องชมคนขับรถลากเด้ คันถ้าว่าขับบ่ดีจังหวะบ่ดีนี่ก็อยากว่าเนาะทุกคนคือมันหนักเด้ นี่นะคือแบบสุดยอดเลยเนาะการจัดองค์ประกอบการจัดโครงนี่ต่างๆก็พากันออกแบบเข้ามาใส่เทียน กูบ่แน่ใจว่าการที่นำเอาเทียนจำนวนหลวงหลายขนาดนี้มาเฮ็ดนี่เพิ่นเอามาจากไสเนาะ ชาวอุบลก็ ลองให้คำตอบผมด้วยนะครับผมนะคือผมบ่รู้นะครับผมว่า เฮาเอาเทียนมาแบบหลายขนาดนี้เนี่ยเอามาแต่ทางใดแบบใดนะครับผมคือแบบมันแบบหลายแฮงนะครับผมโอเค ก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผม
อันแสดงถึงการยอมรับ
เนี่ยมีรูปเป็นแบบปลา
และก็โลกมนุษย์ต่อ
สัตว์ในตำนานแบบเป็นสัตว์ในวรรณคดีเนี่ยคือแบบเราจะเห็นเลยอยู่ในงานนี้แบบครบสัตว์บางสัตว์ที่เราบ่เคยเห็นเราก็จะได้เห็นเนาะ
รามต้นนี้
เนี่ยอย่างเช่นเนี่ยช้าง แสง เอราวัณสินะ32เสียนน่ะคือมัน
เรื่องราวสำคัญ
มีเรื่องราวมาแบบใดอันนี้เราก็ยังบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเราจะได้มาเห็นอยู่นี่ เนี่ยทั้งสองข้างฟากทางคือแบบ
จากอำเภอเดชอุดม
นักท่องเที่ยวหน้าแน่นเลยนะครับขาหน้าแน่นเต็มเลยอิจฉาคนที่ว่าได้ไปร่วมงานเนาะที่ได้ไปเห็นงานนี้เนาะ <laughs> อิจฉาแฮงเนาะ
ออกแบบนะครับ
อิจฉาแฮงนะครับผมคือแบบมันเป็นแบบงานประเพณีที่ว่า
กับใน
ควรที่จะรักษาอนุรักษ์รักษาสืบทอดนะครับประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามนะครับของชาวอุบลไว้ตลอดไปเพื่อให้แก่กับลูกกับหลานแล้วก็ชาวโลกได้รับรู้ได้เห็นนะครับผม
ที่มีการแกะสลักเป็นพระอินทร์ประทับบนช้างเอราวัณ
พระอินทร์นะครับประทับบนหลังช้างเอราวัณ32 เสียน งามแฮงครับผมสุดยอดครับผม
ปีจะมีการประกวด ซึ่งเราจะได้เห็น ประกวดจาก3วัด3พื้นที่
ก็ในการประกวดก็คือเขาจะมีแบบ ต้นเทียนก็จะมีแต่ละขนาดแตกต่างกันนะครับก็จะมีแบบขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก มาอีกแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมคิดว่านี่น่าคงจะเป็น
ในการออกแบบลวดลายต่างๆนะครับ หน้า
อันนี้จะเป็น เดี๋ยวเราต้องดูก่อนนะว่าเป็นมาจากที่ไหนนี่ครับ ก็จะมี เหมือนแบบนางรำนะครับก็จะมีพระพุทธเจ้านะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นมาจากเรื่องราวของ พุทธเจ้านะส่วนใหญ่ก็จะมาจากตำนานพระพุทธเจ้านะครับผมนะที่ทำเป็นเรื่องราว คือต้องมีเรื่องราวแหละถึงน่าสนใจนะครับ
ในการต่อเทียน จะเป็น
เป็น
เทียนก็ไม้ ความสูงฐาน 2 ศอกนะครับ
พญาครุฑ
3 เมตร 40 เซนติเมตรเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ 80 เซนติเมตร พระแม่ธรณีบีบมวยผมเป็นสายน้ำออกมา
มีพระแม่ธรณีอ๋อมีพระแม่
ค่ะ
ธรณีแน่
ฉากหลังนะคะก็จะเป็น
อันนี้ก็จะเป็นซากร่างพระพุทธองค์
ประบนรัตโน
อันนี้เป็นวัดศรีประดู
เหล่าธิดามารแสดงท่ายั่วยวน
นะครับผมวัดศรีประดู
บน
พระพุทธองค์แล้วก็จะมีบรรดาเหล่าพญาบาลนะครับมาทำลายมา
สอง ก็แสดงนางเจ้าหงผู้หาเธอ
รบกวนนะครับผม
ซึ่งก็เป็น
เนี่ยก็จะเห็นมีหงส์ด้วยนะครับผม
ในกิเลสทั้งหลายก็จะ
ภาพหงส์ภาพหงส์ภาพเอียง
ยังบน
คืออันนี้เขาจะเห็นเป็นการประดับแบบซ่องซี่เนาะในเนื้อของตัวละครกับอีกซี่หนึ่ง
ปล่อยวาง
เครื่องประดับประดาอีกซี่หนึ่งเนี่ยแสดงให้ถึงความละเอียดอ่อนนี่คืออำเภอศรีเมืองใหม่
นะคะ เป็นพระ
ซาอำเภอศรีเมืองใหม่อยู่ซ้ายขอเสียงนะครับผม
นั่นเองค่ะลวดลายที่ประดับ
<laughs> นี่ครับ ผมไม่รู้ว่า
ต้นเทียนก็จะประกอบไปด้วย
คือในการใช้เวลาในการทำ
อันนี้นะคะก็
อย่างน้อยต้องประมาณกี่เดือนนะครับผม
ได้ หัวหงด้วย
ใช้เวลาประมาณกี่เดือนนะครับอันนี้ผมอยากรู้นะครับใครที่ดูมีรู้จากเบื้องหลังก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ
ทรงกลมผ่าศูนย์กลาง
ก็จะเสร็จขนาดนี้ไม่ใช้เวลาเป็นปีอาจจะเป็นปีไหมครับผมก็ไม่รู้นะแต่ว่าบอกแล้วว่าคือแบบ
นะครับถวาย
สวยงามมากแต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะมีแบบหลายช่างที่ช่วยกันนะครับผม ในการทำ
การบอกเล่าเรื่องราวพระผงทรงหงส์นี้เป็น
เนี่ยมี
พระ
ทางด้านล่างนี้เห็นเป็นหัวพญานาคแต่ว่ามีแค้นด้วยนะเนี่ยคือแบบการใส่จินตนาการที่ออกมา
หลาย
ให้เราได้เห็นถึงความงดงามแบบอลังการ
เพื่อไปถึงประมาณ
ขนาดนี้นะทุกคนนี่นะเป็นขบวนยาวแบบนี้กันเลยนะ
หน้าโจทย์ครับ นะครับ ขบวนเทียน
ขบวนแห่เทียนพรรษามันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผมคือแบ
ติดที่ขนาดกลาง
บผมเองกับที่ลาวก็จะได้ยินชื่อตลอดเนาะคือกูที่หลวงพระบางก็ได้ยินชื่อตลอดแต่ว่าก็ยังบ่เคยได้ไปพบเห็นจริงจังแต่ก็อย่างน้อยให้เห็นวิดีโอแบบนี้ก็รู้สึกว่า ดีละ
แม่ธรณี
วัดใต้ท่านะครับผม
ว่า
วัดใต้ท่า
แผ่นดินนั่นเองค่ะ
ก็จะมีต้นเทียนก็จะมีขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดน้อยอันนี้ก็น่าจะเป็นขนาดน้อยเนาะกูคิดว่า
ดินก็เป็นดินก่อเกิด
อันนี้เป็นขนาดน้อย
โลกซึ่งก็เปรียบเสมือนบรรดา
เนี่ยอันนี้เป็นการใส่เทียนแบบติด
ยกย่องเทว
ติดกันหลายๆอันนะ
แห่งความอุดมสมบูรณ์นั่นเองนี่คือฉากด้านหน้านะคะ
ส่วนฉากด้านหลังนะครับเป็นพระโพธิสัตว์ที่อยู่บนสวรรค์ได้ทรงแสดงธรรมแก่
ก็จะมีห้องทางกลางก็จะเป็นลำเทียนต้นเทียนเนาะ
ตามต่างๆในโลกของสวรรค์มาเล่า ได้รับผลบุญและ
สุดยอดเลยทุกคนงามแฮงงามแฮงคลิปนี้ก็จะยาวๆนิดนึงเนาะเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าแต่ละขบวนมีประมาณได้แด่ก็อาจจะบ่ครบทุกขบวนเนาะแต่อันนี้ก็กดคัดสั้นมาเป็นบางช่วงบางตอนนะให้ทุกท่านได้มาพบเห็นกัน
ขนาดใหญ่
นี่แล้วก็ที่ว่าเป็น
รูปทรงแปดเหลี่ยม
ขบวนเทียนโบราณนะทุกคนขบวนเทียนโบราณคือ
สูง 2 เมตรนะคะใช้
ขบวนเทียนโบราณเนี่ยคือกูจะฮู้ว่าเพิ่นนำใช้เทียนแบบใดเนาะจึงว่าเอิ้นเป็นขบวนเทียนโบราณนะ
หางดอก
อำเภอ
ตร 16 ต้น
อำเภอบุ
ความเสา
ญอีหยังเนาะ
3 เมตร ต้นเทียนโบราณอำเภอบุญ
บุญทลิก
งานหัตถกรรม
อำเภอบุญทลิก
อันยิ่งใหญ่
ต้นเทียนโบราณ
บรรจง ขึ้นทำจากช่าง
สำหรับไผที่ว่า
อย่างเช่น ช่างงาน
ฮู้ว่าพิธีเทียนโบราณน่ะอันนี้คือมีมาก่อน
ช่าง โดย ปักถักร้อย
ที่จังหวัดอุบลน่ะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้มาก่อนบ่หรือว่าจั่งใดก็
ชาวบ้าน
ฝากทุกท่านคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้เนาะเพราะว่าจะได้ฮู้จัก
โบราณอันวิจิตร
คือต้นเทียนโบราณเนี่ย
สะท้อน
คือเฮาเห็นนี่ก็จะเป็นเทียนคือกันหมดเลยบ่หรือว่าจั่งใดเนาะก็ฝากทุกท่านคอมเมนต์กันเข้ามาได้นี่นะครับผม
ความ
โอ้ยสิว่าอำเภอบุญทลิกนะครับผม อำเภอบุญทลิก
ครับเป็นเทียนโบราณกันได้
งดงามเนาะเทียนโบราณก็งามดั้งเดิมของชาวอุบลราชธานีเนาะ
การ
คือรังสรรค์โดยการใช้วัสดุจากธรรมชาตินั่นเองนะ
ก็จะมีเรื่องราวนะครับ
เรื่องราวของพระชาดกนะครับผม รูปของพญานาค
ไทยนะครับ ทรง
เป็นรูปเจ้าชายสิทธัตถะทรงปลงพระเกศาเนาะ
นะครับผู้ทรงพง
นะ
และ
นี่ครับจะเห็นภาพการ ปลงพระเกศาเนาะหรือว่าการตัดผมในช่วงการ
เรื่องของ
ไปบวชเพื่อจะตรัสรู้นั่นเองเนาะ
ประวัติต่างๆ
ว่าจะตรัสรู้ได้ไหมหรือประมาณนี้นะครับผม
ที่เป็นประเพณีอดีต
นี่นะ
นางสุชาดาถวายข้าวต่อพระ
งามลายงามลาย
ชาดานะครับก็รู้ในขณะนั้น
สุดยอดเลย
ครับเลิกตัด
เป็นภาพที่งดงามและเป็นเทียนแบบโบราณนั่นเองนะ
หันมาเสวยพระกยาหาร
สุดยอดสุดยอด
และให้ประทับพักผ่อนที่ใต้ต้นโพนั้น แล้วก็
โอเคครับทุกคนอันนี้ก็ถือว่าจะเป็นบรรยากาศในอยู่งานการแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี 2568 ที่ผ่านมาในวันที่ 10 กรกฎาคมในวางบุตรมานี้ซึ่งเห็นได้ว่าเนาะก็คือประเพณีและนี่แหละคือเป็นหนึ่งในประเพณีที่ควรแก่การอนุรักษ์รักษาไว้เป็นอย่างยิ่งให้กับลูกกับหลานให้กับ คนทั่วโลกได้เห็นแล้วก็ได้รับรู้ว่าเนี่ยวัฒนธรรม ของบรรดาชาวประชาชนในภาคอีสานน่ะโดยเฉพาะแม่นอุบลราชธานีจังซี่ก็ยังมีความวัฒนธรรมที่เก่าแก่ดั้งเดิมแล้วก็งดงามที่บ่เหมือนที่ใดในโลกแล้วก็บ่มีที่โลกที่ใดเหมือนคือกับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะซึ่งว่าประเพณีจะพบเห็นเนาะ1ปีมีครั้งเดียวเนาะในช่วงเทศกาลแบบนี้แหละก็คือในเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะทุกคนเนาะและก็คือความงดงามคือกูได้เห็นบอกเลยว่านะตามความรู้สึกกูที่ว่าในฐานะที่ว่าเป็น ผู้รับชมโดยเฉพาะเป็นคนลาวเขาเนี่ยได้มาเห็นวัฒนธรรมเนี่ยสิ่งที่กูมักที่สุดก็คือว่า1การรักษาประเพณีเนาะของชาวอุบลราชธานีเนี่ยยังคงรักษากันไว้ได้งดงามแล้วก็เรื่องฝีมือเนี่ยของช่างและบอกเลยว่าละเอียดละเอียวงดงามหลายเนาะทุกๆคนเบิ่งแล้วรู้สึกเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันเนาะเฮ็ดสร้างขึ้นมาเพื่อ1แน่นอนเนาะก็ผลดีต่อกับจังหวัดสองมาว่าเรื่องการท่องเที่ยวดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานีก็สามารถที่จะเป็นการ ประกาศให้ฮู้ว่าอุบลราชธานีมีดี มีของดีแบบใดเนาะ ให้พวกเฮาได้เห็น โดยเฉพาะก็แม่นนักท่องเที่ยวจังซี่นะเนาะ โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้นะ ຂໍຂອບໃຈ ຂໍຂອບຄຸນທຸກๆท่านที่ได้แวะเข้ามาติดตามรับชมที่ช่องของผมนะครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่ามีความคิดเห็นกันอย่างไร หรือว่ามีข้อมูลอะไรอยากจะเพิ่มเติมก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปของผมได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สำบายดี สวัสดีครับ